สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคนคือเก่าครับผมพี่น้องครับเขยดอยแซ่บนัวมาแล้วครับ
เจ้า
ครับผมพี่น้องวันนี้มากับทอฟฟี่คือเก่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งยืมสอนเนี่ยสองสอนพี่น้องตำหมึกกรอบเล็บมือนางหรือว่าเล็บมือนางหมึกกรอบอ้าวสองอย่างนี่แหละปนกัน ครับผมผักก็มีไอ้ผักผักชีไทยผักหยังไงอ้วน
มีกินคอดเนี่ย
ไอ้อิหยังนี่สายบัวพี่น้องสายบัวเลยนี่บ่เป็นทุนครับผักหลายอย่างอันเนี้ยมาพี่น้องผักกรอบๆรอบดึกหิวข้าวแล้วพี่น้องมา
นั่นละ เจ้า
มาเด้อครับพี่น้องครับผมมามา เบิ่งคำแรกใส่สองอย่างหมด
อืม
นี่
มามานะเจ้า
อืม แซ่บ <laughs> เล็บมะนาวก็มีกระดูกป่ะ <laughs> อืม
เกี่ยวกระดูกปวดปวดปวด
กระดูกอ่อนพี่น้อง อืมมันเป็นกระดูกอ่อนเอ็นมัน อืม ของแท้มัน
อืม
อืม ยำบ่ได้ หมึกกรอบ อืม ตอนนี้คือบ่กรอบปานใด
อืม
<laughs> เรือตำมันนะพี่น้อง
อืม
บัวบัวขาว บ่แม่นบัวขาวนักมวยเลยพี่น้อง อืม แซ่บหลายเหี่ยเหี่ยฮอดปาก
อืม
แซ่บบ่
แซ่บเจ้า ตอนนี้ไงนะเจ้าเต็มปากเต็มคำ อืม
อืม
อืม อืม
อืม เนี่ยว่าว่าเต็มปาก อืมแล้วมันฟงใส่ตา เซียน
อืม
เอาสดอู้
อืม
ดีดองดองฟองดองดองพี่น้อง อืม
ดีใส่ตาเนาะ
มื้อนี้สาแน่พี่น้องตีสี่กว่าๆมื้อนี้
จ้ะ
มื้อที่เก่าตีสามตีสี่ สิแจ้งแล้วล่ะพี่น้องให้นอนอยู่ อืม เผ็ดจวดคือเก่า
อืม
อืม สดสดคำใดก็คือคำนั้นพี่น้อง อืม
อืม
เอามันเบิด
อืม เบิดแน่นอนนะเจ้า
บ่ทันได้กินข้าวมื้อนี้พี่น้องทอฟฟี่ จะค่ำกินก๋วยเตี๋ยวไปถ้วยหนึ่ง เพิ่นว่าอดมาใส่กินคลิปก็คักเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นจมปวดหัวหั่น เลยหายเพิ่น <laughs> โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องครับ
อืม
อิ่ม
อิ่มแล้วบ่
กินเลย ผู้บ่ทันได้กินข้าว
อืม
ได้ไปหน่อยว่าเขยดอยกินไว กินกาแฟกินบ่ทันว่าซั่น กินข้าวอีกอยู่บ่นี่ แม่นบ่
อืม มันบด
อืม เฮ้ยแซ่บคือเก่าพี่น้องกรุบกรุบกรุบดีครับ อีกตากลางนี่เหลือเอเลอยู่
อืม
เอ้ย สุดยอด เอา เอา
ถ้าเขยดอยกินคนเดียวบ่ถึงสิบนาทีนะเจ้า
กินไวอิ่มไวพี่น้องครับ
ห้านาทีบ่ถึง
กินได้เทื่อละหน่อยแต่กินดุ
เนาะ
เอาเอา แซ่บหลาย เนาะ ไปแล้วครับพี่น้องมาเลย
เจ้า
แซ่บนัวคือเก่าครับผม ครับผมพี่น้องครับเขยดอยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนครับผมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวครับผมพี่น้อง
เจ้า
ครับผมถ้าพี่น้องถ้าพี่น้องมาก็กดไลค์กดแชร์ให้เขยดอยนำเด้อครับผมพี่น้องครับ
กดซับสไครบ์ ตัวหน่อยเจ้า
ครับผมวันนี้เขยดอยกับทอฟฟี่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า